สวัสดีค่ะ วันนี้พินจะมา เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบเรทเงินระหว่าง แอป Azimo แล้วก็แอป Transfer wise นะคะ บางคนก็ถกเถียงกันนะคะว่า Azimo ได้เรทน้อยกว่า Transfer ได้เรทเยอะกว่า เดี๋ยวตอนวันนี้เดี๋ยวพินจะลองมาเปรียบเทียบดูนะคะว่าอันไหนดีอันไหนดีกว่ากันนะคะ แต่ว่าทุกคนก็แล้วแต่นะคะว่าทุกคนจะชอบอันไหนนะคะ เป็นแอปอะไรที่โอนเงินกลับเมืองไทยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ทีนี้พินแค่จะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ว่าอันไหนโอเคนะคะ ในส่วนทางซ้ายมือของพินนะคะ จะเป็นแอป Azimo นะคะ แอป Azimo แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นแอปTransfer นะคะ Transfer wise นะคะ ในส่วนของพินจะลองส่งเงินนะคะ เป็น 100 ยูโรนะคะ 100 ยูโร ในส่วนทางแอป Azimo นะคะ ก็จะได้เรทตอนนี้นะคะ 1 ออยก็เท่ากับ 36.7 กับ 79 สตางค์นะคะ ใน แล้วก็ ค่าส่งนะคะ เขาเรียกค่าธรรมเนียมนะคะ 99 เซนต์นะคะ ในส่วนของ แอป Transfer นะคะ ก็ส่ง 100 เหมือนกันนะคะ 100 ยูโรเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบเงินนะคะ นี่เราก็จะเลือกประเทศนะคะ เราก็อยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไปที่ไทยแลนด์ค่ะ เป็นเรทเงินไทยแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็จะได้เงิน 100 ยูโรนะคะ อันนี้เป็น 1,000 สิ ไม่ใช่ 100 นะคะ 100 เหมือนกันนะคะ ค่ะ 100 ตอนนี้ก็ได้ 36 นะคะ 36 3,629 นะคะ 3,629 แล้วก็ 57 สตังค์นะคะ ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าอันไหน ค่าส่งถูกแล้วก็เรทดีกว่านะคะ ในส่วนของ Transfer นะคะ Transfer แล้วค่าส่งเนี่ยค่ะ ค่าส่งก็ 2 ยูโรนะคะ 2 ยูโร 54 เซนต์นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ในส่วนของ Transfer มีให้เลือกนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณจะส่งด่วน ส่งธรรมดา ส่งอะไรนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเกิดส่ง online banking นะคะ ค่าส่งก็จะ 2 ออยนะคะ 2 ออย 26 เซนต์นะคะ อันนี้ก็ส่งแบบด่วนนะคะ ส่งแบบเป็น Kreditkarte นะคะ เป็นเครดิตนะคะ ก็จะ 2 ออย 54 เซนต์นะคะ นะคะแล้วก็มาเปรียบเทียบถ้าเกิดส่งไอ้ Bankkonto นะคะส่งไอ้ธนาคารนะคะก็จะเป็น2ออย14นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าอันไหนดีกว่านะคะ ทุกคนก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าต้องการแอปไหนหรือว่าบางคนก็ต้องการ2แอปนะคะต้องการมีไว้2แอปก็ดีค่ะแล้วแต่นะคะเป็นบางวันของ Azimo อาจจะดีกว่าบางวันTransfer wise อาจจะดีกว่านะคะก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะคะแล้วก็ลองหาแอปดีๆมาส่งเงินนะคะที่ค่าส่งถูกนะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะก็พินก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ใครที่ว่า ยังไม่มีแอป2แอปนี้คะก็สามารถโหลดได้เลยนะคะโหลดที่ทาง Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะคะแล้วก็ใส่ อีเมลใส่ password ไปก็คือเป็นที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเสร็จสิ้นการสมัครต่อไปก็ เข้าไปส่งเงินได้เลยค่ะ ในส่วนของพินก็จะมี มาให้ดูแค่นี้นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่า ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสคลิปใหม่ๆนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ